สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
ดังไฟดังไฟ
เอ๊ะดังไฟดังไฟดังไฟ
เข้าสู่ช่องTongTang Channel ครับมื้อนี้มาตึกปลาครับตึกปลาน้ำไห้น้ำนาครับ เบิ่งวิธีการสร้างแหเป็นสุดยอดครับ เป็นมืออาชีพ ถ้าเบิ่งการวานครับ
ทรงตรงอย่างไรก็สีเกตคน
สีเกตครับ
กันบ่นี่ก็คัด
คนกันเองคนกันเอง มันไปแล้วมันยื่นมาตรงหนามนี่เลย
เอาเบิ่งครับสิเป็นหมูหรือเป็นจ่าครับ โอ้
เอาขึ้นลงเลยสบายมึงกักเด้อ เอาแม่ผู้สม
ปลาไปก่อนครับปลาไปก่อนนี่มันต้อง เขาสิลงงมอยู่ ต้องเลยลงงมเลยครับ
โอ้ยทำไมแข็งกับผุนเนี่ยผุน
เพียงแต่คำนวณเหตุการณ์ด้วยเดี๋ยวเป็นยังไงเมื่อกี้
วิธีเวกเตอร์
เออจากมุมในการวานแล้วก็
โยนมาให้แบบว่า
ความกว้างของแหใช่ไหม
เออ การกระจายแรงของลูกแหออกไปนี่ ปลามันสิลบท่านบ่คิดว่า
ว่าหันนี่บ่
ครับ
ตามแรงเวียงเลยนะจากข้อศอกที่กลางองศาได้ประมาณ60องศาหันเวียงออกไปอันที่จริงขันกำลังไหลกว่านี้ได้ไปกลางน้องนี่สิได้ปลาเพราะว่าเมื่อกี้ปลาอยู่ส้มพุ่นไหล นะแต่บางนี้ก็สิได้อยู่ปลายังก็เขาเอิ้น ปลาขาวสอย
เออปลาขาวสอย
เอาสิไปจ้าว่าจักตัวนี่นี่แหนี่ไป
เอา
เอา
ไปว่า3ตัว
เป็นยัง
เลยยังเลยยังเลยยัง
ไม่หลักการคือทำไมมันยังคือบัวเป็นตรงพุ่นเพราะ ว่าที่ว่าตัวนี้คือหัวหามันอยู่ตรงนี้
เพราะว่า3ตัวเอา
3ตัวว่ะเอาของรางวัลเป็นยังนี่ของรางวัลเป็นยังนี่ มันต้องมีของรางวัลได้นี่
เอาของรางวัลนี่ยัง
ก็แต่ว่า เขาบ่มีบังหน่อยมานำเนาะ
ไปแม่ขึ้นมากูเสริมแหมสิน้อง
โอ้ยแม่นบ่เนาะ
กูต้นแววบังหน่อยเด้อ มอไซค์มา
งานไม่เกี่ยวเอาน่ะ
อีละ29อีละจากฟัง29
อันอยู่ข้างร้านกักคือบ่ข้างร้านสมรสนี่ ก้อนเขามานี่ปากทางนี่
โอ้ยน้ำบ่เลิกนะ
สองหลัง
บัดเพิ่นนึงว่าท่วมหัวพอดี
อ่ะเป็นไงครับ เป็นไง
โอ้เย็นว่ะเฮ้ย
เย็นแล้วน้ำเนาะ
เย็นก็เย็นผู้เดียวรถนะแดดปานนี้
สิงมบ่ห้าวห้าวห้าว ห้าวเลย
มุดมุดมุด
จุ๋ม
เป็นไงตอดมุงตอดมือวะ
ผมเฮ็ดบ่เป็นเด้
ดึงมาใส่มือเจ้าของก่อนอย่าดึงขึ้นดึง
หาจอมกันที่แหละ โอ้ยได้กินบ่เนาะมื้อ
คนในลูกเด็กเนี่ย ทำส่ง
เบิ่งครับท่านผู้ชม
เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ต้องมีห่วงยางไปนำน้องผู้สูง
แม่นแม่นแม่นเราเตรียมมาตึกปลาโดยเฉพาะ
จะว่าจักโตอยู่แล้วนั่น
จักตัวจักตัวมันต้องลีเลียนได้เอาบ้องหน่อยนึงไป จักตัว
บางไงซะ
สอง ก็ทันตัวเดียว
บ่รุดอะไรบ่รุดอะไร
รุดว่า3ตัว
นั่นวะ
บ่ได้พ่อโตไป
คุณจิ๊บบังไหนคุณจิ๊บบังไหนเจ้าของเจ้าของ
เจ้าของบ้าน
โอ้ยจักสีว่าเนี่ย
สองไป
บ่รู้จักตัวก่อน
เอาตัวเท่าไหร่บัดนี้
เอาเข้ามาหลายกว่าสามเอาเขาเหลือ
บ่จะว่าหลายกว่ามันต้องพลิกเลขเลยเนาะ
เอาสี่สี่สี่
เอาสี่
ยักตัวนี่เป็นน้ำผงห่าวเลย
เอาคู่จิบเท่าไรคู่จิบเขาเล่นแล้วเนี่ย
เอาเลย สี่ตัวก็เอาสามตัวก็เอาสาม
บอย3 4 2มีคนเลือกแล้วไม่ให้เลือกซ้ำแล้วมันจะออกหลายขวด
หาสัน
หาเอาหา หาผู้ต้นเท่าไร
มาลุ้นครับมาลุ้นครับ
ถึงมือปานนี้
เป็นไง
เดียว
เอียงซ้ายเอียงขวา บ่ได้ตึงหน่อยยังตึงตอนตมกี่ตม
เป็นไง
เหยียบตีตมก่อน
มึงยิงไหนล่ะ
เบิ่งการคำนวณแรงของนักวิชาการเฮาแล้ว
ให้มันค่อยๆลูกแง้มต่อมานะ
โอ้เป็นตะหลายเว้ย เป็นตะหลายเว้ย
เลย ดึงขึ้นที่หลังไข่จะได้เป็นลูก
สองเฮ้ยต้องแตกสนะ
ต้องแตงเป็นคนไปสื่อด้วยนี่
ปลานิ่นตัวนี้
มันหลุดตัวนึงมาหันเนี่ย
ปลานิ่นนี่นี่ ปลานิ่นปลานิ่นปล่อยปล่อยปล่อยปลานิ่นหน่อย ปลานิ่นเบอร์สอง
ปลามันหยานบอกมากิน
ปลานิ่นเบอร์สองป่ะครับ
แน่นครับ
มันฝ่าวานโพดทีเดียว
ปลานิ่นเบอร์สองครับเฮาปล่อยนะครับ
โยชิ
เพราะว่าเฮาสี เฮาอยากได้ปลาไปฝักดาบนะครับ ปลานิ่นเบอร์สอง
ปดปลาที่ อ้าวจุกขอทุ่ม
เอ้า เอาว่านพูละเทือเนาะ
มันต้นซักไว้ทั้งหลัง
แมน
แมนสักทอง
มันวานยังไงล่ะบัดนี้
พูละเทือครับพูละเทือพูละเทือ
ทางแหทางแห
โอ้ยบ่ผ่านฉันเนาะรู้เนาะ
เลือกมุมเลือกมุม
ถือว่ารู้แล้วเอาเบื้องต้องแตงไม่ได้จักตัว
โอ้ยวิชาวานแหนี่เรียนลูกก็บอกท็อปเด้ สมัยยังเรียน
โว้ย ยืน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อต่อกันที่โยชิต่อที่
ฟังเสียง
มันไกลโพด
ฟังเสียงตีน้ำ
เจ้าน่ะมาน้ำแล้ว
บ่ เดี๋ยวถามหมู่กันตัวโยชิอีหยังสิแซงหน้าหมู่แล้ว
ว้ามาอยู่ผีมันไกลมันไกล
คันตีน้ำแป้งนี่คือไปเลยเด้อห่างๆกันแน่เดี๋ยวมันสิดึงส่งกัน
ต้องแต่งยังไม่อีกบ่ได้เขากล้องเว้ย
ว่าเขาบ่ขี้โกงคือมึงหรอก
เอาเดี๋ยว
ดึงส่งไปไปเว้ย
พร้อมไหมยกมือพร้อมยกมือ
ฮอดใจฮอดใจถามกันว่าฮอดใจ
แต่ฟังแต่ฟัง
แต่ฟังเลยขึ้นฟังเลย
เขาไป
สั่งย่นปะทะสั่งย่นปะทะอีเล็กนะครับ
ระวัง
ท่าไหนก็ได้เอาไปหอดก่อน โอ้อาศัยมุดเว้ย
ไปแล้วไป ไป ขี่เราไปขี่เราสู้เขา ไปแล้วขี่เราสู้เขา
เอาหมดหมดหมด นี่หมดแห้ง
น้ำเข้าปาก
พูดเลยขนาด
ยังบ่ขึ้นเลยนะยังบ่ขึ้นเลยนะ โอ้
มันต้องมีเดิมพันเด้มันต้องมีเดิมพัน
มันสิเดิมพันหนึ่งเนาะ มันก็แพงแต่ออกตัว
เอา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไอ้เสริมสุข Channel ครับ
เขาว่าปรุงก็ปรุงออกเขาว่า
เอาให้คู่เสริมได้วิดีโอนี่
ไม่บ่บ่ลงบ่ลง อันมือนี้กัดโมเมนต์นัวหยังครับนัวมือผมนี่ล่ะ แซ่บหลาย
เฮ็ดหยังเนาะครับมื้อนี้
อันก้อยปลาครับก้อยปลาสุมหมูแดง
ว่าปลา
ก้อยปลาสุมหมูแดงปลากระหัว
โอ้ อันนี้เป็นหยังก็ต้องบีบน้ำออกครับ
กำลัง บสันมันสีแล้วครับ
ก้อยมันสิแล้วเนาะ
แมนครับ
เขาเอาน้ำไปกินแล้วเอาไอ้เนื้อปลาถิ่มแม่นบ่
แมนครับแมนย่นที่ไม่มา
เก็บมาครับ เมียว่าอยากกินแกงผักขี้เหล็กครับ ไปเก็บมาให้กินครับ
อีสานบ้านเฮาพี่น้อง
อีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้มาอยู่เฮียน คู่โยรีจินะครับ อันนี้เฮ็ดหยังเนาะครับคุณจิบครับ
ย่างปลาครับผม
ฮะ
ย่างปลาย่างปลาย่างปลาต้มปลา
ย่าง ย่างปลานะครับ
เนี่ยตัวอย่างแล้ว
มีใครกินดีบ่นี่
นี่ครับย่างแล้วครับปลาเข็งครับปลาเข็งไงครับ
ซุ่มเฮานี่ละกิน
กินดีบ่มึงกินดีบ่
มึงกินอยู่บ่
อันนี้นะครับเซฟตำบักหุ่งครับ
คุณจะกินได้บ่
บ่บ่บ่
ตำแจ่วครับ
บ่ บ่มีใครกินดิบ
ตำเจียว เฮ็ดหยังเนาะครับนี่
ตำแจ่วเห็ดขี้ปลาครับผมผู้ขี้ปลาครับแม่ครับผู้ขี้ปลา
เฮ็ดขี่ปลาครับ เนื้อปลาบ่กินครับสิกินขี่ปลาครับมื้อนี้
เพราะว่าเขาต่างใส่ของมันแห้งไง
นี่ที่กำลังย่างครับกำลังดังไฟ
นี่ครับ อันนี้เป็นปลาหยังเนาะครับนี่
มันขันน้ำเดียวเลย
ปลาขาวปลาเอียงวะปลาขาวครับปลาขาว
ปลาหยังสรุปเอาปลาหยังบ่แม่นปลาขาวนี่
ลงไปเวลา
ปลาขาวปลาขาว
ปลาขาวแม่นบ่
เบิ่งสีมันดิล่ะปลาขาว
เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นสูตรศรีสะเกษนะครับ สูตรมาจากศรีสะเกษก็คือก้อนย่างนี่ต้องซอยมันเป็น ร่อนเป็นร่อนหน่อยๆนะครับเพื่อที่ให้ไฟมันไปลวก
เป็นบังเป็นบัง
ครับเพื่อให้ไฟมันเข้าไปถึงเนื้อปลากึ่งหนึ่งครับ ให้มันสุกข้างนอกข้างในดิบครับ ครับเดี๋ยวนี้สมาคมแม่บ้าน <laughs> หนีหมดแล้วครับ ไปไสน้อ
จะเอาน้ำเก่าเดี๋ยวมันใส่
ได้ครับนี่สมแห้งบ่ล่ะ
ผสมดอกผมเพียงยันผสมไหมนี่
อืมเอา
ซิมซิมครับซิม รสชาติเป็นอะไรครับซิมบ้างนะ
กินบ่ได้ครับ
กินบ่ได้บ่ก็ยังอยู่
เซฟบอกหยังนะครับเซฟ
โอ้หั่นตะไคร้ครับ ขอเงินไปซื้อผักกระแยงนะ
ผักกระแยงมันเป็นแนวใดผักกระแยง
ผักขะแยงแอบแอบเขียดจะนะ
เจ้าก็ เจ้าก็คือว่าเจ้าถือเงินให้เมีย
สวัสดีครับหลังจากมื้อนั้นนะครับไปกินปลามาก็เลย โทรศัพท์มันมีปัญหานะครับก็เลยบ่ได้ อัดให้ คุณผู้ชมนะครับได้รับชมนะครับ มื้อนั้นก็สิมีก้อยปลานะครับก้อยปลาเนี่ยต้มปลานะครับตำบักหุ่งนะครับเด็ดอร่อยนะครับจังไดก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับจะพยายามนะครับนำเสนอคลิป นะครับวิธีสานบ้านเฮานะครับ คลิปที่ การใช้ชีวิตนะครับของบ่าวTongTangที่อยู่ กับหมู่กับพวกนะครับการใช้ชีวิตนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ